สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใคร คนที่เขาจะเข้ามา ทุ่มเทใจมอบปาฏิหาริย์รักให้คุณ เขาเป็นใคร คุณกับเขารู้จักกันหรือยัง เขาเป็นใคร เขาจะเข้ามาทุ่มเทใจมอบปาฏิหาริย์รักให้คุณ นำรักที่ดีมาให้คุณเป็นใคร ปกป้อง การปกป้องก็เนี่ยพร้อม พร้อมที่จะปกป้องดูแลคุณได้ เขาพร้อม เขาเข้ามาทุ่มเทใจมอบปาฏิหาริย์รักให้คุณน่ะ ตัวเขาเองมีความพร้อมนะ พร้อมที่จะปกป้องดูแลคุณได้ ปกป้องคุ้มครองคุณได้ ดูแลคุณได้ ช่วยเหลือคุณได้ดูชีวิตเขาพร้อมนะ พร้อมที่จะปกป้อง สร้างครอบครัวที่อบอุ่น น่ะ ครอบครัวชีวิตที่สดใสสวยงาม มีกันและกัน เหมือนคุณกับเขาคบกันแล้วนะ รู้จักกันแล้ว คนที่ดูแลห่วงใยคุณ เขาห่วงใยคุณ หรือไม่ แล้วเขาเป็นใครอะ รักคุณที่เป็นคุณด้วยความเป็นตัวของตัวคุณเองน่ะ เขารักคุณนะเขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ เขาว่าคุณกับเขาปรับตัวเข้าหากันได้ คุณรักเขาที่เป็นเขา เขารักคุณที่เป็นตัวของตัวคุณเอง หลงไหลหลงเสน่ห์คุณเมารัก เขาอยู่ในห้วงแห่งความรัก ตกหลุมรัก อืม สมรสแต่งงาน เขาต้องการที่จะแต่งงานกับคุณมาดูแลคุณปกป้องคุ้มครองคุณได้ เขาพร้อมอะเข้ามาทุ่มเทใจมอบปาฏิหาริย์รักให้คุณ นำรักที่ดีมาให้คุณ เขารักคุณ แล้วเป็นคนที่เหมือน จะเป็นพลังงานที่ดีอะ เขาพร้อมจะปกป้องดูแลคุณช่วยเหลือคุณ ถ้ามองดูแล้วเขาเป็นใครดูเขาพร้อมเขาเพราะเป็นความรักที่อบอุ่นนะ ครอบครัวที่อบอุ่น ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ ครอบครัวสร้างครอบครัวที่มีความสวยงามอะ ครอบครัว ชีวิตที่ดูแจ่มใสอะ มีความสุข ครอบครัวที่มีความสุข เขาเข้ามาทุ่มเทใจ มอบปาฏิหาริย์รัก รักที่ดีให้คุณ เฝ้ามองคุณอยู่ เป็นแฟนคลับคุณติดตามคุณอยู่นะตอนเนี้ย เป็นห่วงอยู่ห่างๆ ห่วงห่วง สัมผัสที่เขิน ความสุขอยู่ในใจ คุณอยู่ในใจเขา เขารักคุณที่เป็นคุณ มีความสุขที่ได้คิดถึง คุณอยู่ในหัวใจ แล้วก็สัมผัสที่เขินแค่คิดถึง ก็หัวใจละลายแล้ว ต้องการอยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่ามอบปาฏิหาริย์รักให้คุณ ดูรักที่มั่นคง เขามอบรักที่ดีให้คุณอะ คิดถึงคุณนะตอนเนี้ย คิดถึงเฝ้ามองคุณอยู่ แล้วเขาจะเข้ามามอบปาฏิหาริย์รักให้คุณ ได้สำรับ มีเคมีต่อกัน เป็นพลังงานที่คุณรู้จักกันแล้ว หรือบางคนบางท่านถ้าคุณยังไม่ได้พบเจอเขา ว่าเป็นใครเข้ามามอบปาฏิหาริย์รักให้คุณอะ เป็นคนที่เขาพร้อมจะปกป้องคุณได้เนี่ย แล้วคุณจะสัมผัสได้ด้วยมีเคมีต่อกัน คุณกับเขาอะ รู้สึกดีๆ แค่พบหน้าก็เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน แค่มองตาก็รู้ใจ หรือคุณกับเขารู้สึกดีๆกันแล้วนะตอนเนี้ย แต่ยัง ยังอยู่ในใจอะ คุณอยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณยังคิดถึง เขา เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ที่เขาจะแต่งงานด้วย หรือไม่คุณก็คิดเหมือนกันน่ะ มอบปาฏิหาริย์รักให้คุณ เป็นความรักที่ดี คุณรักเขา เขารักคุณ มีความอบอุ่นน่ะ ในความรักเนี่ย ครอบครัวที่อบอุ่น ณ ตอนเนี้ย เขาคิดว่าเขาพร้อมนะ พร้อมที่จะดูแลคุณน่ะ ดูแลคุณ คุณอยู่ในใจเขาแล้วนะตอนเนี้ย คนที่เขาจะสร้างครอบครัวแต่งงานด้วย เขาเฝ้ามองคุณอยู่นะ แอบส่องแอบมองเป็น แต่เป็นพลังงานที่ดี บางคนบางท่านคุณก็คบกัน แล้วคุณรู้จักกัน รักที่มั่นคง มีความรัก แล้วเขา เรามาดูว่า ความรักเขาเป็นอย่างไร ตอนเนี้ยเขาคิดถึงคุณ เฝ้ามองคุณ เขาจะทำอย่างไร เขาจะเข้ามามอบปาฏิหาริย์รักให้คุณ เฝ้ามองคุณอยู่ อืม ล่วง แม่หมอขออภัย พระอสุรินราหู ดูเขาเคยผิดหวังมาก่อนนะ อยู่ในความเศร้าความผิดหวัง เทพพระอังคาร อืม ความรักที่สดใสสวยงาม ไม่ว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาในที่สุดเนี่ย เพราะตอนเนี้ยดูเหมือนเทพพระอังคารเขา เขาพร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนามที่เข้ามาในชีวิตเขา ดูชีวิตเขาดู ดูเศร้าๆกับเหตุการณ์ที่ผ่านมานะ ตอนเนี้ยเกิด เกิดเขากำลังต่อสู้กับชีวิตเขาน่ะ หรือเป็นหลายๆเรื่อง เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรักชีวิตเขากำลังเผชิญ เหมือนราหูอ่ะ ความไม่มีแสง ไม่เห็นแสงสว่าง ความเศร้า ความวุ่นวายใจ เรื่องหลายๆเรื่องเข้ามาทำให้เขาดูอึดอัด วิตกกังวล วุ่นวายใจ แต่แล้วแต่ละคนละท่านที่เขาเผชิญ หรือในชีวิตเขาเนี่ย หรือความรักที่ไม่สมหวัง ผิดหวัง เสียใจ ต้องใช้สติพินิจพิจารณาในการคิดจะพูดจะทำอะไรน่ะ ต้องรอบคอบ แล้วเขาพร้อมอ่ะ พอไปต่อมาเขาพร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคปัญหาต่อสู้ ด้วยความอดทนและก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้ความสำเร็จรออยู่น่ะ เพราะตัวเขาเองดูเหมือน พร้อมที่จะแก้ไขมุ่งมั่นก้าวไปข้างหน้าต้องการความสำเร็จสมหวังในทุกๆด้าน มีกฎระเบียบวางแผนชีวิตที่ดีที่เข้มงวด เคร่งครัด พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ เขาต้องการปรับชีวิตเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วก็โอกาสใหม่ๆรอเขาอยู่ชีวิตเขาอะจะดีขึ้น เพราะดูพบแสงสว่าง คนที่ไม่ยอมแพ้พระแม่อุมากล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงเพื่อก้าวไปข้างหน้า เป็นคนที่มีเสน่ห์ ดูมีคนมารักมาชอบ ในที่สุดก็สมหวังเฉลิมฉลอง เพราะใบนี้พูดถึงเฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จสมหวังในชีวิตที่เขาเผชิญอยู่เนี่ย ในที่สุดก็สมหวัง เพราะเขามีความกระต่ายอะอลุ่มอล่วย กระตือรือร้น ไม่ยึดติดกับระบบระเบียบพร้อมเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเขากับเหตุการณ์สถานการณ์น่ะ ในความรักในไม่ว่าชีวิตเขาเนี่ยที่เขากำลังเผชิญอยู่เนี่ย ในที่สุดก็จะได้เฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จมีความสุขเกิดขึ้นกับเขา ความรักก็จะสมหวังเฉลิมฉลองมีความสุขอะ ทศกัณฐ์ออกรบ ดูชีวิตเขาเผชิญเรื่องราวมากมายนะ กว่าจะสำเร็จสมหวัง มีความพลัดพรากความเสียใจต้องใช้ความอดทน ต้องรอบคอบ ยับยั้งยั้งคิดหรือเคยผิดหวังมามากมายในชีวิตอะในหลายๆเรื่อง เรื่องความรักการงานการเงินชีวิตเขา สรุปอะพระรามแผงสอนเขามีเป้าหมายในชีวิต เขาไม่ว่าเขาคิดตัดสินใจทำอะไรคือบรรลุเป้าหมายสำเร็จสมหวังดังที่คิด ด้วยเขามั่นใจแน่ใจว่าเขาจะทำอะไรลงไปน่ะ ต้องได้ มุ่งมั่นตั้งใจอะ บรรลุเป้าหมายดังที่เขาคิดเขาต้องการ ความอดทน มีเป้าหมายในชีวิตอันยิ่งใหญ่นะ งดงาม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขาที่ผ่านมาดูชีวิตเขาดูมีอุปสรรคขวางหนามมากมายอะ แล้วเขาพร้อมไปต่อสู้ เมื่อเขาตัดสินใจแล้วคือความบรรลุเป้าหมายได้เฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จสมหวัง เพราะตัวเขาเองก็เก่งแกร่ง ความอดทนไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา พร้อมที่จะเผชิญ อุปสรรค ก้าวไปข้างหน้า เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ แล้วเขา เขาจะเข้ามามอบปาฏิหาริย์รักให้คุณ ในหัวข้อ ทุ่มเทใจมอบปาฏิหาริย์รักให้คุณ เข้ามาทุ่มเทใจให้คุณ เหมือนเขาเป็นคนที่แน่ใจมั่นใจละ คุณคือคนที่ใช่ นะคะ เขาจะเข้ามาทุ่มเทใจมอบปาฏิหาริย์รักให้คุณ รักที่ดีให้คุณ เพราะเขาต้องการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น เรียนรู้จากคนรอบข้าง จากเพื่อน พัฒนาปรับปรุงตัวเขา แก้ไขตัวเขา แก้ไขความรัก เพื่อให้ความรัก ก้าวไปข้างหน้า เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลขแปด หมายเลขสาม หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสาม หมายเลขสี่ หมายเลขสามสิบ หมายเลขหนึ่ง หรือไม่ก็เกิดราศีธนู หรือเกิดเดือนธันวาคม หรือไม่ก็เกิดปีเถาะ หรือไม่ก็เกิดปีขาน หรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์ หรือไม่ก็เกิดวันอังคาร เขาพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อความสำเร็จสมหวังได้ดังที่เขาคิดเขาต้องการให้ได้ แล้วเรามาดูจับเพิ่มอีกใบ เขาตัดสินใจ เพราะไพ่ก็บอกแล้วว่าเนี่ย เมื่อเขาก็จะพบแสงสว่างความสำเร็จสมหวัง จับเพิ่ม เทพธิดาแมงป่อง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาพร้อมที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหา ปกป้องตัวเขาเอง ความอดทนด้วยความเข้าใจในชีวิต ซึ่งความทุกข์ยากลำบากในการดำรงชีวิต ฝ่าฟันอุปสรรคมามากมาย ในชีวิตเขาเนี่ย เรื่องความรักก็ ก็เหมือนผ่านอุปสรรคมามากมาย หรือคุณกับเขากว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง ให้เขาอดทน แล้วนี่ก็เป็นบ่วง อีกใบ เขาจะเข้ามา ทุ่มเทใจมอบปาฏิหาริย์รักที่ดีให้คุณ แต่ดูเหมือนต้องใช้เวลาอยู่นะ ยังไม่สมหวัง เพราะใบนี้ก็ใช้เวลา ความอดทนมานะพยายาม ความรักเนี่ย อืม เนี่ยก็ใช้เวลาพระอินทร์ประสบผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงาม ความรักที่มั่นคงมาให้คุณ ดูเหมือนขวากหนามมากมายนะ กว่าจะสำเร็จสมหวังหรือในชีวิตเขากว่าจะบรรลุเป้าหมายได้ดังที่เขาคิด เพราะเหมือนยังเผชิญเรื่องราวมากมาย เนี่ย แต่ไม่ว่าอย่างไรในที่สุดก็เฉลิมฉลองเนี่ยก็พบแสงสว่างความสุขความสำเร็จสมหวังรออยู่ ถึงแม้จะใช้เวลา ในที่สุด ความรักชีวิตอันยิ่งใหญ่และงดงาม แล้วชีวิตเขาเนี่ย เหมือนเขาสามารถผลักดันตัวเขาเองให้ ให้ก้าวไปข้างหน้าน่ะ แบบไม่มีที่สิ้นสุดน่ะ ตัวเขาเองน่ะ พัฒนาความรักเนี่ย ครอบครัว ที่มีความมั่นคงอันยิ่งใหญ่ มั่นคง แล้วเรามาดู อันนี้หมาย หมายเลข สิบสี่ หมายเลข สิบสอง ความรักคุณเป็นอย่างไร มีคนที่เขาจะเข้ามาทุ่มเทใจมอบปาฏิหาริย์รักให้คุณ อืม ราหูเหมือนกัน พระอสุรินราหู ผิดหวังเสียใจ ความเศร้า ความไม่เข้าใจกันที่ผ่านมาปัจจุบันเรารู้สึก วุ่นวายวิตกกังวลอึดอัด รู้จะทำอย่างไร เศร้าๆ มีหลายๆเรื่องเข้ามาทำให้ทุกข์วุ่นวายวิตกกังวล ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ต้องการมีคนมาช่วยเหลือ ความเข้าใจ ความอบอุ้มดูแลพระพาย คาดหวังกับความรักไว้สูงนะ และสมบูรณ์แบบคุณรอคอยคนที่ใช่ รอคอยคนที่จะเข้ามาดูแลคุณ รักคุณ หรือคุณมีคนที่คุณคาดหวังไว้ คุณต้องการให้เขาเป็นอย่างที่คุณคิด คุณหวัง คุณต้องการ อันนี้ก็ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ดูคุณวิตกกังวลวุ่นวายใจ รักที่ต้องยับยั้งยั้งคิด พินิจพิจารณาให้รอบคอบ แล้วตอนเนี้ย ถ้าคุณจะมีความรัก กูความ คุณกลัวความผิดหวัง ความเสียใจ ว่าคิดผิดตัดสินใจผิด เพราะคุณทุกข์ มีความทุกข์กับความรัก ทำให้ทุกข์ แล้วให้เข้าใจ ให้คุณยับยั้งยั้งคิด ให้รอบคอบแล้วจะพูดจะคิดจะทำอะไรลงไป ฮะ แล้วทำให้คุณประสบผลสำเร็จ พระพรหมฤาษี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เอ่อ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายให้คุณสำเร็จสมหวังดังที่คิด มีผู้ใหญ่ผู้คนช่วยเหลือ เอ่อ รู้ รู้ความรักคุณอะ คุณเคยผิดหวังเสียใจกับความรัก หรือคุณเข้าใจซึ่ง ความทุกข์ในเรื่องความรักอะ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ทำให้คุณ ใช้เวลา ที่จะตัดสินใจเรื่องความรักกับคบกับใคร เพราะคุณมีความเป็นตัวของตัวเอง มีความซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ แล้วคุณต้องการคนที่ คบกันอะด้วยความจริงใจไม่เสแสร้งต่อกัน ด้วยความจริงใจของคุณ ด้วยความไม่เสแสร้งอะ เอาชนะอุปสรรคพบกับความสุข หรือความรักนี้จะมีผู้ใหญ่แนะนำให้ หรือไม่คู่ที่เหมาะสมกับคุณต้องเป็นต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างที่มีความแตกต่างกันน่ะ สามารถเป็นที่พึ่งปกป้องคุ้มครองคุณได้ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจนะ ดูคุณเหนื่อยกับความรักนะ เพราะในเนี้ย มีอุปสรรคมามากมาย บางครั้งคุณก็ต้องการเหมือนมีความสุขอะอยู่กับความเป็นโสด ครอบครัวพ่อแม่ลูกหลานบริวาร บางทีก็ยังมีคู่ และคาดหวังไว้สูง รอคอยคนที่ใช่ แต่ไม่ว่าอย่างไรอยู่ที่คุณตัดสินใจ นะ มุ่งมั่น ดูแลตัวคุณเอง ลุกขึ้นมาต่อสู้ ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาดูแลหัวใจคุณ แล้วคุณจะ ได้ดังที่คุณคิด คุณต้องการ คุณปรารถนาเนี่ย ย้ำซ้ำพบกับความมั่นคง ท้าวเวสสุวรรณ รักที่มั่นคง รักที่ไว้เนื้อเชื่อใจ แต่มีอุปสรรคขวางหนามมากมาย แล้วก็บรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิด คุณต้องการ ความรักได้ดังที่คุณปรารถนา แต่มีอุปสรรคมากมายก่อน แล้วเขาก็เหมือนกัน พระอินทร์น่ะ ในที่สุดก็สมหวัง มั่นคง คุณจะพบเจอรักที่มั่นคง แล้วมีคนที่เขาเข้ามามอบความ มอบรัก ปาฏิหาริย์รักให้คุณ ทุ่มเทใจอะ มอบทุ่มเทใจ มอบปาฏิหาริย์รักให้คุณ รักที่มั่นคง แล้วคุณก็เหมือนกันนะ กว่าจะเข้าใจและชีวิตความรักในที่สุดก็พบกับความมั่นคง ได้สำหรับคุณ พระรามกับนางสีดา เนี่ย ไม่ว่าอย่างไรคุณจะเจอคู่แท้ ไม่ว่าคุณกับเขาคนที่เขาจะเข้ามามอบปาฏิหาริย์รัก ทุ่มเทรักให้คุณ ทุ่มเทใจให้คุณเนี่ย เขากับคุณกว่าจะเข้าใจกัน อุปสรรคมากมาย หรือไม่คุณน่ะ กว่าจะพบเจอคนคนเนี้ย คู่แท้ของคุณ คุณเหมือนใช้เวลาก่อน เคยผิดหวังเสียใจกับความรัก หรือถูกทำร้ายจิตใจ ในที่สุดคุณจะพบเจอคู่แท้โดยไม่ยากเย็นนัก รักที่สมหวัง เข้ามามอบปาฏิหาริย์รัก จากเหมือนเป็นไปไม่ได้ ไม่เข้าใจกัน ไกลห่างความอุปสรรคปัญหาเนี่ย แล้วก็กลับมาเข้าใจกันได้ หรือจากที่คุณเหมือนไม่ ไม่สมหวังแล้ว ไม่มีคนที่จริงใจ มีคู่แท้คู่ที่จริง เพราะคุณเคยผิดหวังเนี่ย ในที่สุดก็จะได้เป็นคู่ เพราะตัวเขาเองเนี่ยก็มั่นคงนะ สำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงาม ความรักที่งดงาม มอบปาฏิหาริย์รักให้คุณ ที่คุณคาดไม่ถึง คุณมอบรักที่ดีให้เขา ดีที่เขา เนี่ยกับคุณคาดไม่ถึง รักที่จะ ดูแลช่วยเหลือกันมั่นคงไปในอนาคต เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลข ยี่สิบสอง หมายเลข สิบ หมายเลข ห้า หมายเลข ห้า ซ้ำ หมายเลข สามสิบสอง หมายเลข ห้า ซ้ำ หมายเลข ยี่สิบสาม หมายเลข แปด หรือไม่ก็เกิดราศีเมษ หรือเกิดเดือนเมษายน หรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี หรือไม่ก็เกิดปีมะโรง พลังงานความรัก ไม่ว่าคุณและเขาจะเกิดวันเดือนปีเกิดอะไรหมายเลขอะไร เขาจะเข้ามาทุ่มเท ความรัก ปาฏิหาริย์รักให้คุณ รักที่ดีให้คุณอะแล้วคุณกับเขาเป็นคู่อยู่ด้วยกันมั่นคงเข้าใจกันสมหวัง เพราะคุณอะ เพราะคุณเข้าใจแล้วในความรัก ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์เราอยู่กับความทุกข์แล้วเข้าให้เข้าใจ ในที่สุดก็สมหวัง แล้วเรามาดูว่า ให้ไพ่ พลังงานของความรักเนี่ย พลังงานของจักรวาล บอกอะไรคุณ ความรักคุณจะเป็นอย่างไร ช่วยบอกที หนึ่งใบชัดๆ ความสุข ความสุขเกิดจากหัวใจที่เปี่ยมสุข และความสัมพันธ์อันกลมกลืน เนี่ย ทุ่มเทใจมอบปาฏิหาริย์รักให้คุณ คุณทุ่มเทใจให้เขามอบปาฏิหาริย์รักให้กันและกัน เป็นครอบครัวที่อบอุ่นพบกับความสุข ความสุขเนี่ยที่จะเกิดกับคุณเนี่ยจากหัวใจคุณที่เปี่ยมสุข และความเข้าใจกัน ปรับความเข้าใจกันได้ด้วยความรัก คุณมีรักให้เขา เขามอบรักให้คุณ รักที่ดีให้คุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ